สวัสดีครับ ผมเดวิดนะครับ วันนี้ผมพามาชมคอนโดพาร์ค ยี่สิบสี่ นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวตามไปชมกัน หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ทางด้านซ้ายมือของผมนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะทานข้าวนะครับ จะมีที่นั่งตรงนั้นนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้านะครับ ห้องนี้จะทำเป็น partition กั้นห้องนะครับ ไว้ให้นะระหว่างห้องนอน กับ ส่วนของห้องครัวนะครับ ครัวจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ ห้องนี้อยู่ชั้น เก้า นะครับ ตึก ห้า ขนาด ยี่สิบเก้า ตารางเมตร ด้านนี้ก็จะมี โซฟาให้อีกตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นเตียง หก ฟุตนะครับ ส่วนทางด้านขวามือของผมตรงนี้จะเป็นในส่วนของอ่าง ล้างหน้านะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัว shower นะครับ ส่วนของตัวห้องน้ำนะครับ ตัวสุขภัณฑ์ จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นระเบียง ระเบียงนี้นะครับ ห้องนี้จะหันไปทาง ทิศตะวันตกนะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจอยากจะเข้ามาชมคอนโดห้องนี้สามารถติดต่อผมได้ตามรายละเอียดที่ให้ไว้ด้านล่างนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ